ครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับผม Ptg Gamer3 Daikaiser(Official กันอีกครั้งแล้วนะครับนะ ผมม่อนนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว Kamen rider Gavv flash belt เวอร์ชัน.95 นะครับผม ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับก็ได้เพิ่ม Gochizo ชิ้นใหม่ครับผมนะนั่นก็คือ Blizzardsorbei Gochizo นั่นเองนะครับผม นี่คือหน้าตาของ Blizzardsorbei Gochizo ครับโทนสีก็จะเป็นแบบว่าตรงโคนนะครับ ก็จะเป็นลงสีเป็นสีออก เหลืองนะครับ ออก น้ำตาลไม่ก็ออกสีครีมๆหน่อยนะถ้าผมดูไม่ผิดนะ แล้วก็ตรงเนื้อไอติมนะครับไอตรงเนื้อไอติมนะครับ มันจะลงสีเป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่า สีฟ้าแบบเข้มสว่างเลยนะ แต่ว่า ตัว ของ <coughs> ขอไปตัวของโกจิโซอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากว่าทาง CometComics เนี่ยทำมาในรูปแบบ ให้เห็นแค่ตรงโคนนะครับ คือตรงเนื้อไอติมเนี่ยมันมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ มันจะลงสีเป็นแบบว่าสีฟ้าออกสว่างนะครับ แล้วก็หน้าน้อง <laughs> ก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับ คือ อย่างที่บอกว่าโกจิโซชิ้นนี้ทาง CometComics เขาออกแบบให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ในรูปแบบของ เป็นทรง
ด้านใต้
คือสาเหตุที่ทาง CometComics ทำโกจิโซ Blizzardsorbei ในรูปแบบ
ด้านใต้
ให้มัน ใส่ในเฮชิเวลกาบุได้พอดีพอดีนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับ มาใส่กันเลยครับ ไป เฮชิม ครับผมนี่คือหน้าตาของ Kamen rider Gavv ครับร่าง Blizzardsorbei นะครับผมนะก็ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่าง super form ของไรเดอร์กาบุนะครับ ร่างนี้ครับโทนสีโดยรวมนะครับ ตรงเกราะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโคนไอติมเลยนะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีครีมนะครับผม ตรงเกราะหน้าอกเนี่ยมันจะเป็นสีครีมแล้วก็ detail ของเกราะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนรูปโคนไอติมนะครับผ้าคลุมนะครับ มันก็จะลงสีเป็นแบบว่า ตรงส่วนผ้าคลุมนะ มันก็จะเป็นแบบว่า สีครีมนะครับ แล้วก็จะมีสีครีม ตรงโคนไอติมแล้วก็ตรงด้านข้างนะ แล้วก็มันจะมีสีน้ำเงินกรมท่านะครับ สีน้ำเงินกรมท่าแล้วก็ สีฟ้า แซมอยู่นะครับตรงส่วนท้องนะครับตรงส่วนท้องเนี่ยมันจะลงสีเป็นสีม่วงครับคือ ร่างนี้ถามว่าผมชอบไหมก็ถือว่าชอบครับคือดีไซน์มันเท่ดีแล้วก็ ชอบความสามารถนะที่แบบว่าเป็น มีความสามารถที่เป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งอ่ะคือผมชอบมากนะครับแล้วก็ตรงตอนที่ใช้ท่าต่างๆเนี่ยคือต้องเลียแขนตัวเองครับคือผมชอบมากนะคือค่อนข้าง create ดีนะครับ ก็ <coughs> ร่างเนี้ยส่วนตัวว่านะผมว่าชอบผมคิดว่ามันเท่พอๆกับร่าง Cake King Form เลยนะ ก็ดีไซน์อ่ะมันค่อนข้างเท่นะแต่ว่าหลายคนมองว่าไอ้โกจิโซเนี่ยมันน่ารักไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าดีไซน์มันก็ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับคือดีไซน์โกจิโซมันน่ารักไปนิดนึงครับแต่ว่า นะครับตอนแปลงร่างเนี่ยคือเสียงสักเข้มนะครับเสียงสักเข้มหล่อเชียวผิดกับหน้าตาที่มันดูน่ารักน่ารักครับสำหรับโกจิโซนะฮะสำหรับของ Blizzardsorbei ต่อมาครับคือ ก็จะมาเล่นลูกเล่นเกี่ยวกับ skill ต่างๆครับคือวิธีการ เล่นนะครับคือ หมุนตรง โคนไอติมครับหนึ่งที นะครับ ก็จะเป็นเสียงทักคิงนะครับแล้วก็จะมีเสียงเกรดน้ำแข็งครับดังกริ๊งอะไรก็ไปนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็น หมุนอีกทีหนึ่งนะครับไป ชาลีอิงนะครับจากนั้นครับ อีกหนึ่งทีครับ โอเคเมื่อเราหมุนครบแล้วครับต่อไปครับเป็นท่าไม่ตายครับท่าไม่ตายของ Blizzardsorbei Gochizo หรือไรเดอร์กาบุร่าง Blizzardsorbei เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด2ท่าครับท่าที่1ครับผมนั้นก็คือหมุน เฮชิบิกาบุไอหมุนด้ามจับของเฮชิบิกาบุลงมาแล้วก็ หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็กดตรงด้านข้างครับผมนะไปฮะ ไอเบรกครับผมนะโอเคครับต่อไปครับอีกหนึ่งท่าก็คือหมุนตรง Blizzardsorbei Gochizo ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ มีอีกเสียงหนึ่งครับนะไปฮะ แล้วก็จากนั้นครับก็กดตรงด้านข้างเหมือนเดิมนะครับไปฮะ จากนั้นเขาก็กดตรงด้านข้างเลยครับไป Ice Illusion ครับนะ โอเค ก็รูปเล่นของ Blizzardsorbei Gochizo ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับนะก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Kamen rider Gavv flash belt เวอร์ชัน.95 ครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็ได้เพิ่ม Blizzardsorbei Gochizo นั่นเองครับนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นครับผมก็จะทิ้งลิงก์เล่นไว้ให้ใต้ description เช่นเคยนะครับนะ ก็เครดิตคนทำก็เหมือนเดิมครับคือช่อง CometComics เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ก็คลิปหน้านะครับ ก็ จะเป็นคลิปรีวิวแฟลชอะไรครับ หรือจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมกันให้ดีครับนะ โอเค ก็แล้วพบกันใหม่นะครับ <coughs> แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับนะ โอเคเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะ สวัสดีครับผม